สวัสดีครับ บูคาพาทัวร์วันนี้เราพามาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงครับอีกทั้งเป็นสถานที่จัดพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแห่เทียนพรรษาและก็สามารถมาออกกำลังกายได้นะครับแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆศาลหลักเมืองกันครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับจะเป็นสวนสาธารณะซึ่งให้ประชาชนมาออกกำลังกายนะครับที่เป็นทุ่งศรีเมืองด้านหลังเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับผม ครับสำหรับบริเวณโดยรอบของทุ่งศรีเมืองนะครับจะมีที่ออกกำลังกายมีเครื่องเล่นของเด็กมีลู่วิ่งออกกำลังกายไว้ให้ประชาชนมา เดินออกกำลังกายหรือมาวิ่งออกกำลังกายเวลาช่วงเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบกันครับ ครับสำหรับท่านใดที่อยากมีโอกาสเข้ามาสักการะศาลหลักเมืองหรือเข้ามาเดินเล่นในเมืองอุบลก็เข้ามาได้นะครับศาลหลักเมืองจะตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าเซลเตอร์จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกรอติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ